เอาใหม่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับกับบอลนะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กับเกมไม้ครับนะครับ ไปครับกับดึก โอเค นะครับ เดี๋ยวผม ลงมาไม่ใช่คนนะ ไปไม่ได้ใช่ไหม ผมลงนี้ไปได้เป็นไงไม่คนนะ แต่ผมก็จะ บอกนะ แต่ก็รู้เองนะ ต้องรีบไปจากแถวนี้
เขาก็ไม่เคยเห็นหน้าหนูหนูคิดว่าเขาก็ไม่เคยเห็นหน้าหนู
โอเค จูจูโยโยโย โอเค ก็มากันเลยไหมครับแบบนี้ ก็ทุกคนก็อาจจะรู้จักกับดักกันแล้ว ถ้าคนไม่เห็นก็ ขอโทษด้วยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะทำกับดักให้เองไง
เด็กเยอะเด็กร้องเพลงด้วย
ฮะ
เจ๋งอ่ะ โอ้ยเรียกว่าบอสอีกอ่ะ
โอเค ก็เอาแฟลปอันนี้อะไรก็ได้นะ แล้วพวกเราก็ ลา ก็ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะฮะโอเค ก็อันแรกนะฮะ ใส่อันนี้ลงไปใส่อันนี้นะ แล้วก็ ทุบตรงนี้ลงไปสอง ทุบ อันนี้ลงไป เอ้ยเอาไว้ มาต้อง นี่ คนเลยแล้วก็ ขอสมาโทษด้วย โอเค ต้องตกลงไป ด้วยลาวา แล้วก็ เอาบล็อกเติมลงไป บล็อกเติมลงไปนะ แล้วเวลา ทำไม ก็จะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่ แค่เอาหนึ่งลูก สองลูก นี่ ใส่ลาวา ด่วนไว้ตรงไหน ไม่ฮะ แต่ผมจะลอง ทดละ
ผิวกระจ่างใสจริง ด้วยไข่มุกสกัด 90 ครั้งแรกไม่มีเวียไว้
โอเค เราผมคิด นี่เอาไหมฮะ เนี่ยโอ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
ประกายหยดไข่มุก แบบนี้ แนะนำขนาดเล็กเพียง20 บาท
อะไรเนาะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย น่าสงสัย เริ่มอันนี้ เราแป๊บนะ อย่าโดนนี่นะ ไม่อยากให้มันโดน ก็ เปิด โอเค โอเคก็อันนี้ หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ก็เหมือนกันทีนี้โอ้ ก็อย่าลืมอันนี้ แอบไว้ คนรู้นะ ก็ วาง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 นี้เนี่ยสุดแล้วนะ แล้วก็โอ้ยโอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยลองเหยียบดีกว่าอ้า อ้า
นี่คลีนวันละ
โอเคนะ ก็มันไม่เหมือนจริงก็ขอโทษด้วย ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย